การจัดฝึกอบรมเชิง
วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้นายสมเพชร สร้อยศักดิ์คู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดฝึกอบรมเกษตรกรหลักสูตร การทำปุ๋ยหมักไม่กลบกอง ภายใต้โครงการส่งเสริม ระบบวนเกษตร ในเขตปฏิรูปที่ดิน ปีงบประมาณ 2565 ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกันจังหวัดอุบลราชธานีที่ได้มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ส่วนราชการทำปุ๋ยหมักไม่กลับกอง เพื่อมุ่งหวังให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนจากการใช้ปุ๋ยเคมีมาเป็นการใช้ปุ๋ยหมักจากเศษวัชพืชและมูลสัตว์แทน เป็นการลดต้นทุนการผลิตในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมอย่างมีประสิทธิภาพ มีคุณภาพที่ดีขึ้น และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการให้สามารถอยู่ได้อย่างมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนนางสาวทิพาพันธ์ พึ่งไพฑูรย์ ปฏิรูปที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผย สำนักงานการปฏิรูปที่ดินได้มีนโยบายขับเคลื่อนดำเนินโครงการส่งเสริมระบบวนเกษตร ซึ่งเป็นเกษตรกรรมยั่งยืนรูปแบบหนึ่ง โดยสปก.ได้ดำเนินโครงการส่งเสริมระบบวนเกษตร ในเขตปฏิรูปที่ดินมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2561 มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความมั่นคง ด้านอาหารและรายได้ มีระบบนิเวศเกษตรในแปลงที่ดี และเกิดการใช้ประโยชน์ที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินอย่างยั่งยืน โดยในปีงบประมาณ 2565 สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดอุบลราชธานี มีแผนงานดำเนินโครงการดังกล่าวจำนวน 1,000 ไร่สำหรับกิจกรรมในวันนี้เป็นการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการให้แก่เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน ตำบลค้อทอง อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี จำนวน 20 ราย ซึ่งเป็นกิจกรรมย่อยอย่างหนึ่งของโครงการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการให้องค์ความรู้แก่เกษตรกร ในการปรับเปลี่ยนการใช้ปุ๋ยเคมี มาเป็นการใช้ปุ๋ยหมักแทน ทำให้สามารถลดต้นทุนการผลิตของการประกอบอาชีพเกษตรกรรม สู่ระบบวนเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถอยู่ได้อย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ซึ่งเป็นไปตามแผนพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้กำหนดเป้าหมายเกษตรสู่สากล โดยการยกระดับการผลิตสินค้าเกษตร โดยการใช้เทคโนโลยี และนวัตกรรมด้านการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ปลอดสารเคมี และเกษตรอินทรีย์
เตรียมยกอันนี้นะลูก ล้อมลูก